5 ขวบคนนี้เพิ่งกลับประเทศ ได้เห็นคนที่ดูเหมือนเธอจริงๆ เธอจึงรีบวิ่งไปที่นั่นทันที ทักทายกันอย่างอบอุ่น แต่อีกฝ่ายดูค่อนข้างเขินอาย เด็กสาวไม่ได้สังเกตเห็นและยังคงไปถามอีกฝ่ายต่อไป ทำไมคุณถึงดูสวยเหมือนฉัน ในทางพันธุกรรมอย่างนั้นเหรอ สามารถเป็นฝาแฝดที่เหมือนกันเท่านั้น ถึงจะมีหน้าตาเหมือนกันได้ มันหมายความว่าอะไร เราอาจเป็นพี่น้องกัน เป็นไปไม่ได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นแม่จะบอกฉันอย่างแน่นอน ถ้าฉันบอกเขา ฉันใช้แฮกเกอร์เพื่อค้นหาเบาะแสอื่น เขาจะไม่เชื่อมัน ดูเหมือนว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าอย่างนั้นพ่อของฉันก็เป็นพ่อของคุณด้วย คุณมีความสุขไหม คุณบอกว่าลุงสุดหล่อเหรอ โอเคโอเค โอเค ยินดีเป็นอย่างยิ่ง มีแต่ผู้ชายหล่อๆแบบนี้ ถึงสมควรแก่แม่ของฉัน แล้วเราต้องทำอย่างไร ให้พวกเขาอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน ตามฉันมา พูดจบพี่สาวก็ลากน้องสาวไปที่บ้าน ในอีกฉากหนึ่ง แม่ของเด็กผู้หญิง อยู่ในความสับสนวุ่นวายในงานแต่งงานของน้องสาว จู่ๆก็ถูกประธานลากออกไป ลูกสาวของฉันจะทำอย่างไรก็ไม่เห็นเลย ลูกสาวของคุณไม่ปรากฏให้เห็นเลย มันเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะ คุณหญิงใจเย็นสักหน่อย เราสงสัยว่าคุณพาลูกไป โปรดช่วยสืบสวนด้วย ฉันพาลูกสาวของคุณไป ผู้หญิงคนนั้นดูน่าสงสัย อย่างไรก็ตาม ท่านประธานหยิบกล้องวงจรปิดของโรงแรมโดยตรง โชว์ให้หญิงสาวดู ในภาพเป็นภาพแม่และลูกสาวที่มาร่วมงานแต่ง มีปัญหาอะไรไหม ถ้าฉันพาลูกสาวไปล่ะ เธอบอกว่าสาวน้อยเป็นลูกสาวของเธอ ฉันให้กำเนิดเขาฉันเลี้ยงดูเขา ฉันไม่แน่ใจเกี่ยวกับอะไร ชุดบนตัวของเธอเพิ่งสั่ง มีลูกสาวเพียงคนเดียวในโลกนี้ หลังจากพูดเช่นนั้นเด็กสาวก็หันกลับมาและเตรียมที่จะตามหาลูกสาวของเธอ แต่ไม่มีวี่แววของหญิงสาวเลย เธอจึงวิ่งออกไปทันที ขอความช่วยเหลือจากประธาน ลูกสาวของฉันไม่ปรากฏให้เห็น ฉันสามารถดูกล้องวงจรปิดทั้งหมดได้ไหม เฉินฟานตรวจสอบทุกอย่าง จากนั้นประธานก็พาหญิงสาวไปที่ห้องรักษาความปลอดภัย แต่หญิงสาวกลับไม่รู้เลยว่า ลูกสาวของประธานยังเป็นลูกสาวคนโตที่เธอตามหามาโดยตลอด แต่ตอนนี้ทั้งสองพี่น้องกำลังวางแผนอะไรบางอย่าง ปรากฏว่า5 ปีที่แล้ว น้องสาวของหญิงสาวที่แต่งงานกับเศรษฐี ลงมือในแก้วเหล้าของเธอ เตรียมทำลายชื่อเสียงของเธอ แต่หญิงสาวบังเอิญเข้าไปในห้องของประธาน โชคร้ายทำให้คนสองคนเกิดเรื่องขึ้นอีกครั้ง นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้หญิงสาวท้องโดยไม่คาดคิด แต่ในขณะนั้นหญิงสาวกลับสับสน และไม่สามารถเห็นหน้าประธานได้ชัดเจน และถือว่าเด็กเป็นของคู่หมั้น จนกระทั่งตั้งท้องได้9 เดือน พี่สาวและคู่หมั้นร่วมกันตามหาหญิงสาว ฉันฟังคุณและรออยู่ที่นี่มานานแล้ว อย่าแตะต้องฉัน ทั้งน่าเกลียดและสกปรกน่าขยะแขยงจริงๆ โอ้พระเจ้าคุณเป็นคู่หมั้นของฉัน ดูเหมือนว่าเธอคู่ควรกับครอบครัวของฉันด้วย ยังไง ดูแลตัวเองดีๆนะนั่นมีคุณธรรมอะไร ฉันก็โทษพี่ไม่ได้เหมือนกัน คุณมองตัวเองแบบนี้ ผู้ชายไม่มีใครต้องการ ทุกคน วันนี้ฉันมาที่นี่เพื่อประกาศให้คุณทราบ การมั่นของเราเป็นโมฆะ เจียงเฉินในท้องของฉันกำลังตั้งท้องลูกของคุณ ฉันรังเกียจคุณหน้าด้านเกินไป นายน้อยคนนี้เห็นหน้าเธอแล้วอยากจะอาเจียน โอ้พระเจ้าวันนั้นชัดเจน ถ้าคุณนอนกับชายชรา ยังอยากจะปล่อยให้เขารับผิดชอบ น่าขยะแขยงจริงๆ ไม่มีทางฉันไม่มี แต่ฉันเห็นเธอเข้าไปในห้องของชายชราด้วยตาของฉันเอง เป็นคุณคุณต้องการทำร้ายฉัน คุณไม่รู้จักความซื่อสัตย์และกลอุบายที่โหดร้าย ทำสิ่งที่ไม่ดีด้วยตัวเองและทุบตีน้องสาวของคุณ ว่ามันใส่ร้ายฉัน ครอบครัวเราไม่ยอมรับลูกนอกสมรสเด็ดขาด ฉันพบว่ามันรวดเร็วที่จะยกเลิกการมั่นหมาย คุณสามารถวางใจได้ เรื่องนี้ฉันจะให้คำตอบที่สมบูรณ์แบบแก่คุณอย่างแน่นอน พี่ชายใจเย็นใจเย็น ครอบครัวของเราไม่ได้มีแค่ผู้หญิงคนนี้คนเดียว โชคดีที่ยังมีจุดอ่อนอยู่ลองมองดูสิว่าคุณเข้าใจหรือไม่ คุณทำลายทารกในท้องของคุณอย่างรวดเร็ว คนที่ให้กำเนิดลูกเหมือนคุณช่างโชคร้ายจริงๆ ไม่คุณไม่สามารถทำร้ายลูกของฉันได้ ถ้าไม่ใช่เพราะคุณแอบย่องออกไปซ่อนตัวที่นี่ จะมีสถานการณ์เช่นนี้ได้อย่างไร ครอบครัวของฉันไม่สามารถมีได้ ถ้าไม่ไปก็ต้องไปนะพ่ออย่าไปนะพ่อ พี่สาวฟังพ่อด้วย ให้ลูกกับฉัน ให้ลูกกับฉัน โปรดอย่าเอาลูกของฉันไปได้ไหม จัดการเด็กคนนี้ด้วย หลีกเลี่ยงการกระทบต่อชื่อเสียงของครอบครัวของฉัน พ่อ พ่อ พ่อฉันขอร้องพ่อของฉันได้โปรดอย่านะพ่อ หลังจากที่พ่อจากไปแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ให้กำเนิดทารก ฉันเพิ่งรู้ว่าฉันท้องลูกแฝดเพื่อปกป้องทารกคนนี้ ผู้หญิงคนนั้นก็เอาไปต่างประเทศด้วยตัวเอง 5 ปีต่อมา ผู้หญิงที่เปลี่ยนไปเป็นหมอรักษาที่มีพรสวรรค์ พาลูกสาวตัวน้อยกลับบ้านอย่างท้าทาย เธอต้องการความยุติธรรมสำหรับลูกของเธอ ให้คนที่ทำร้ายเธอต้องชดใช้ ในเวลาเดียวกัน ประธานรู้ว่าแพทย์หญิงกลับคืนสู่ประเทศ ก็พาลูกสาวไปสนามบินทันที ไม่ทราบว่านี่เป็นครั้งแรกที่ครอบครัวกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง หลังจากห่างกัน5 ปี ทำไมเธอดูคุ้นเคยจัง ของคุณ ทำไมเขาถึงดูเหมือนฉัน ประธาน พบใครบางคน ฉันขอโทษที่ชนคุณไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุณไม่จำเป็นต้องใส่ใจ โดนตรงไหนหรือเปล่า ถ้าคุณไม่มีปัญหา เรายังมีเรื่องที่ต้องจัดการก่อน ตอนนี้เทพหมอสกายอยู่ที่ไหน หมอสกายคือแม่ของฉัน เรื่องที่แม่เป็นหมอ อย่าพูดออกไปข้างนอกเด็ดขาดนะรู้ไหม ใช่เพิ่งได้รับข่าว แพทย์สกายขึ้นเครื่องบิน เพิ่งลงจอดที่ไหเฉิง ไปจัดสักกี่คน วันนี้มีความจำเป็นที่จะต้องค้นหาสกาย ฉันแน่ใจว่าถ้าคุณพบเธอคุณจะรอดจากความเจ็บป่วยของเธอ ให้เวลาฉันสักวัน จำเป็นต้องค้นหาข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้น ครับประธาน ประธานเริ่มสนใจผู้หญิงตั้งแต่เมื่อไหร่ แม่รู้ไหม ล่าสุดที่สนามบินฉันเห็นคนคนหนึ่ง ฉันเข้าใจว่าคุณกล้าหาญมาก สามารถเรียกนายน้อยมารอที่สนามบินได้ ฉันจำไม่ได้ว่าฉันโทรไปให้เขามารับฉันหรือเปล่า คุณไม่รู้ คุณรู้ชัดเจนว่าวันนี้เป็นวันมั่นของน้องสาวคุณและเจียงเฉิน เราทุกคนต้องเข้าร่วม คุณสบายดีแล้วคุณก็ออกไปข้างนอก การมั่นของพวกเขาเกี่ยวอะไรกับฉัน ยังคงรอคำอวยพรของฉันอยู่สำหรับคู่รักชายและหญิง นี่ฉันมีสามารถใช้เงินเลี้ยงเด็กในรักคุณเช่นคุณได้ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ว่าเธอกลับมาเพื่ออะไร คุณไม่ต้องการที่จะรู้ว่าลูกของคุณอยู่ที่ไหน ไปงานมั่นฉันจะบอกคุณ ฉันหวังว่าคุณจะทำมันได้ สมกันทั้งคู่จริงๆ สวยมาก นายน้อยคนเป็นเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงที่มีความสามารถจริงๆ พระเจ้าให้กำเนิดคู่สามีภรรยา ขอบคุณมาก ทุกท่าน ใช้เวลาสักพักเพื่อมางานมั่นของฉัน และแน่นอน พวกเขาสองคนดูเข้ากันได้ดีจริงๆ ที่รักเมื่อไหร่จะถึงตาฉันบ้าง มามอบแก้วให้ทุกคนกันเถอะ โอ้พระเจ้าสองสาวบ้านไหนสวยจังเลย ความงามเช่นนี้ ฉันไม่เคยเห็นมันมาก่อนในไหเฉิง ถ้าฉันเป็นผู้ชายฉันก็อยากจะแต่งงานกับเธอด้วย ดูเหมือนใครๆก็บอกว่าแม่สวย สายตาของทุกคนก็ค่อนข้างดีเช่นกัน พวกเขายังชมเชยเธออีกด้วย ฉันไปที่นั่นและกินเค้กคนเดียวได้ไหม เป็นเธอที่กลายเป็นความสัมพันธ์ที่นุ่มนวลมาก่อน คุณคะคุณ ความสวยเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆ เราพบกันใหม่ สวัสดีอาจารย์หนุ่ม ความงามคุณเห็นว่าเรามีความสัมพันธ์ที่กำหนดไว้ล่วงหน้าแล้ว คราวนี้ใช่ไหม แจ้งชื่อของคุณให้ฉันหน่อยสิ ถ้าฉันเห็นด้วยกับคุณ ถ้าน้องสาวของฉันโกรธล่ะ คุณเป็นอ้านหลิว เป็นไปไม่ได้ ทำไม คุณแน่ใจหรือว่าคุณมีปานบนใบหน้า แน่นอนว่าเธอเป็นอ้านหลิว ฉันได้ยินมาว่าเธอน่าเกลียดมาก่อน ทำไมเธอถึงสวยจัง การทำศัลยกรรมไม่ใช่เรื่องผิด เธอทำศัลยกรรมพลาสติกแน่นอน พี่สาวน้องสาวใจดี ให้พ่อชวนคุณมางานมั่นของฉัน พี่สาวศัลยกรรมกลับมาแล้ว เป็นเพราะคู่มั่นของฉันเหรอ เข้าใจไหมว่าต้องการทำให้ฉันโกรธ ผู้หญิงประเภทที่ไม่มีความละอาย เมื่อคุณกลับมาอย่ากลับมาในวันนี้ พวกคุณไม่โทรกลับหาฉันเหรอ ฉันไม่ทำอะไรเลย เมื่อคุณกลับมาไม่มีอะไรดีเกิดขึ้น ฉันคิดว่ามันดีกว่าคุณและเด็กเลวคนนั้น ออกไปตายข้างนอกบ้างก็ดีนะ แก แก พ่อฉันมาว่าปากคุณเน่าไปหน่อยฉันช่วยบ้วนปากนะ ฉันจำทุกอย่างเกี่ยวกับปีนั้นได้ ฉันจะคิดออกทั้งหมดทีละคน มันขัดกับสัญชาตญาณและขัดกับสัญชาตญาณจริงๆ คุณสอนมันให้ฉัน หยุด ในช่วงเวลาสำคัญ ประธานปรากฏตัวทันเวลา ต่อไปมาดูกันว่าผู้หญิงจะแก้แค้นอย่างไร จะเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณกับประธาน พ่อคะหนูเห็นว่าปากของพ่อดูไม่ค่อยสะอาดนะ หนูช่วยพ่อบ้วนปากค่ะ ฉันจำเหตุการณ์ในปีนั้นได้ชัดเจนมาก ฉันจะต้องเรียกคืนมันทีละน้อยอย่างแน่นอน หาเรื่องหาเรื่องหรอ อันนั้นรีบสั่งสอนให้มันหยุด หยุดมือผมดูว่าใครกล้าก่อปัญหาที่นี่ คุณเป็นใครมายุ่งเรื่องคนอื่นแบบนี้ นี่คือประธานลี่ของร้านอาหารลี่หาว ท่านประธานลี่ เข้าใจผิดเป็นเพียงความเข้าใจผิด วันนี้เป็นวันมั่นของลูกสาวผม ไม่คาดคิดว่าอันเสี่ยวเสี่ยวจะมาสร้างปัญหา ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวที่ไม่มีความสุขอย่างแท้จริง ผมแค่ยืนอยู่ที่ประตู ได้เห็นการแสดงของครอบครัวคุณ พวกคุณมีความกล้าจริงๆ แก้วไวน์ของร้านอาหารของเรา ชอบขว้างก็ขว้างเหรอ พวกคุณกล้าหาญมากกล้าหาญมากเหมือนกันนะ ไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกมาสร้างปัญหาที่นี่ทำไม ออกไปจากที่นี่เร็ว การมั่นหมายของฉันยังไม่เสร็จหุบปากซะ คุณโง่เหรอ คิดว่าอับอายยังไม่พอเหรอ ไม่คิดว่าจะได้เจอคุณอีกเร็วขนาดนี้ คุณเป็นคุณหนูของตระกูลอันอันเสี่ยวเสี่ยว คุณตามผมมา คุณกำลังจะทำอะไร ลูกสาวของผมหายตัวไป ลูกสาวของคุณหายไปคุณหาฉันเพื่ออะไร คุณหนูอันอย่ารีบร้อน เราสงสัยว่าคุณพาเด็กน้อยไป หวังว่าคุณจะร่วมมือกับเราเพื่อตรวจสอบ ฉันจะพาลูกของคุณไปเพื่ออะไร แต่กล้องก็บันทึกวิดีโอที่คุณพาไปอย่างชัดเจน แล้วปัญหาอะไรหรอ ฉันไปกับลูกสาวฉันแล้วทำไม คุณบอกว่าเป็นลูกสาวของคุณ ฉันเป็นคนคลอดลูกออกมา ฉันเลี้ยงดู ฉันจะยืนยันไม่ได้อย่างไร ชุดที่เธอใส่เป็นชุดที่สั่งทำพิเศษ ลูกสาวของฉันอยู่ที่นี่ เสี่ยวถังเสี่ยวถัง คุณลี่เราไม่รู้ว่าลูกสาวของคุณไปไหนแล้ว คุณช่วยผมตรวจสอบกล้องได้ไหม ให้คนเช็คกล้องให้หมด ชั่วโมงที่แล้ว คุณเป็นคนที่ฉันพบที่สนามบิน ใช่ไหม มหัศจรรย์มาก ไม่คาดคิดว่าในโลกนี้มีคนสวยแบบฉันด้วย คุณอวดตัวเองจัง ทำไมคุณถึงดูเหมือนฉันจังเลย ในชั้นเรียนชีววิทยาที่ฉันเรียน มีเพียงฝาแฝดเท่านั้นที่สามารถเหมือนกันได้ หมายความว่ายังไงเราอาจจะเป็นฝาแฝดกัน เป็นไปไม่ได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นแม่จะบอกฉันอย่างแน่นอน ถ้าฉันบอกเธอ ว่าฉันให้แฮกเกอร์หาเบาะแสเกี่ยวกับเธอ เธอจะยิ่งไม่เชื่อ ฉันต้องหาทางอื่น ถ้าอย่างนั้นพ่อของฉันกลายเป็นพ่อของคุณ คุณมีความสุขไหม คุณกำลังพูดถึงลุงสุดหล่อคนนั้นเหรอ แน่นอนว่าฉันอยาก มีแต่ผู้ชายหล่อๆ สมควรกับแม่ของฉัน แล้วเราจะให้สองคนคบกันได้อย่างไร ตามฉัน เปิดวิดีโอที่ชั้นบนสุด ชั้นบนสุดมีเพียง2ห้อง ห้องหนึ่งเป็นของประธานลี่ ห้องหนึ่งเป็นห้องว่าง แต่ต้องรักษาความลับ ถ้าอย่างนั้นไปกันเถอะจะไปไหน ฉันมีชุดสวยๆมากมายในตู้เสื้อผ้า ทำไมคุณไม่ชอบหรอ นี่คือชุดที่ฉันชอบที่สุด ไม่ใช่สิ่งที่ฉันบอกคุณเมื่อกี้ คุณจำได้ไหม จำได้พ่อของคุณคือลี่เฉินติง คุณแกล้งทำเป็นฉัน ฉันแอบอ้างเป็นคุณ สร้างโอกาสให้พ่อแม่ของเราได้อยู่ด้วยกัน ถูกต้อง ผมเดาว่าสองคนนี้อยู่ที่นี่ ในที่สุดพ่อก็กลับมาแล้ว ทำไมลูกกลับมาก่อน บอกพ่อหน่อยลูกไม่สบายเหรอ ไม่ใช่ค่ะ ทำไมวันนี้เด็กคนนี้ถึงกระตือรือร้นขนาดนี้ มักจะปฏิเสธที่จะจับมือเรา เธอไม่ได้ทำอย่างนั้นตั้งแต่อายุ1 ขวบ เกิดอะไรขึ้นครับพ่อไม่มีอะไร กลับห้องไปนอนเถอะมันดึกแล้ว แต่หนูอยากให้พ่ออ่านหนังสือให้หนูฟัง ได้ลูกจะโตแล้ว เริ่มเปิดใจให้พ่อมากขึ้น ทำไมหรอวันนี้ลูกไม่มีความสุขหรอ ไม่ใช่ค่ะวันนี้หนูเหนื่อยนิดหน่อย แม่จะพากลับห้องเพื่อพักผ่อนนะ จู่ๆหนูก็หายไปแม่โกรธไหมคะ แม่แน่ใจว่าลูกมีเหตุผลที่ทำเช่นนี้ แต่ว่าคราวหน้าบอกแม่ก่อนนะ ถ้าไม่แม่จะกังวล มีเรื่องอะไรหรอ ที่รักของแม่อยากเปลี่ยนเสื้อผ้าเหรอ แม่คะหนูไม่อยากใส่กระโปรงแล้ว ทำไมนะ ปกติหนูชอบใส่ชุดเจ้าหญิงไม่ใช่เหรอ เกิดอะไรขึ้น มีเรื่องอะไรอองบอกแม่นะ แม่จะไม่ยอมให้ลูกต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแน่นอน การมีแม่ก็รู้สึกแบบนั้นไม่เป็นไรค่ะแม่ วันนี้แปลกมากนะ ที่รัก ปกติลูกจะวิ่งไปมา พูดคุยทั้งวัน ทำไมวันนี้มันเงียบจัง ไม่อยากใส่ชุดเจ้าหญิงด้วย ตายแล้วไม่รู้ว่าแม่จะรู้อะไรหรือเปล่า หนูคงจะเหนื่อยแล้วค่ะ หนูอยากไปนอนแล้วแม่พาไป ทำไมวันนี้ลูกเบาจัง หนูไม่สบายอยู่ที่ไหนหรือเปล่า ให้แม่จับชีพจรให้ ถ้าให้แม่รู้เรื่องความเจ็บป่วย มันจะทำลายแผน แม่หนูคิดถึงพ่อ แม่ไม่คิดเกี่ยวกับเรื่อง จะหาพ่อให้หนูหรอคะทำไมลูกถึงพูดถึงเรื่องนี้ หนูแค่รู้สึกว่าแม่อยู่คนเดียว จะลำบากเล็กน้อย ลูกโตแล้วลูกเริ่มเป็นห่วงแม่แล้ว ลูกไม่ต้องห่วงนะ แค่มีลูกอยู่ข้างๆแม่ก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ส่วนพ่อของลูกเรื่องนี้มันไม่สำคัญหรอก แม่จะดูแลลูกอย่างดีอย่างแน่นอน แต่ว่า แม่ไปเปิดประตู ดูเหมือนว่าต้องการให้พ่อแม่อยู่ด้วยกัน มันไม่ง่ายเลยจริงๆ คุณมาทำอะไรที่นี่รบกวนคุณหนูอันแล้ว เรื่องวันนี้คือผมเข้าใจผิดคุณประธานลี่ ไม่คิดค่าใช้จ่ายทั้งหมดของคุณ ในโรงแรมลี่ห่าวแล้ว ผมมาแจ้งให้คุณครับ มีเรื่องดีแบบนี้ด้วยหรอมีประโยชน์ก็ดีแล้ว ฉันรู้แล้วขอฝากขอบคุณประธานลี่นะคะ โอเคครับทำไมคนนี้ถึงน่ารำคาญจัง อันเสี่ยวเซียว ไอ้เวนนี่ คุณบ้าผู้ชายหรือเปล่า อันรูเหนียนคุณบ้าอะไรขนาดนั้น ฉันพูดอะไรผิดไปหรอ เธอเป็นอีตัว ถ้าไม่มีผู้ชายก็ทนไม่ได้หรอ นอกจากล่อลวงคุณเฉินแล้ว แล้วคุณจะทำอะไรได้อีกล่ะ เกิดอะไรขึ้นหลูเจียงเฉินทิ้งคุณแล้วหรอ อันเสี่ยวเซียวคุณอย่าพอใจเร็วเกินไป คุณเป็นผู้หญิงลามกอยู่แล้ว คลอดได้เด็กไม่ดีเท่านั้น เขาหลงไหลคุณเพียงชั่วคราว แล้วยังไงคนที่โกรธตอนนี้ก็คือคุณ ใครแรงใครอ่อนแอก็บอกได้แล้ว เสียงดังอะไรดังขนาดนั้นแม่ มีคนไม่ดีรังแกแม่คุณต้องปกป้องแม่นะ โอ้พระเจ้าอันเสี่ยวเสี่ยว นี่คือความชั่วร้าย คุณและผู้ชายคนไหนมีลูกด้วยกันหรอ 5 ปีที่แล้วฉันฆ่าเด็กคนหนึ่ง 5 ปีต่อมาก็สามารถมีอีกคนหนึ่ง อันรูเหนียน คุณคิดว่าฉันยังเป็นอันรูเซียว ยังอ่อนแอให้คุณรังแกเหมือนเมื่อ5 ปีที่แล้วหรอ คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณอยู่ที่ไหนหรอ เพียงแค่ฉันเรียกคำหนึ่ง ยามที่นี่จะสั่งสอนคุณ เตือนคุณ ถ้าคุณกล้าแตะต้องลูกสาวของฉัน ฉันจะมีวิธีเป็นแสนวิธีทำให้คุณมีชีวิตไม่เท่ากับความตาย ฉันพูดได้ก็ทำได้ ฉันให้เวลาคุณ3 วินาทีไปให้พ้นสายตาฉัน คุณจะไม่ไปหาอันเสี่ยวเซียวนั้นเหรอทำไมกลับมาแล้ว ไอ้สารเลวนั่นสมควรตาย ไม่ได้เจอมาหลายปี คิดว่าเธอบินไปบนท้องฟ้าแล้ว เธอตีหนูอีกด้วย อันเสี่ยวเซียวกล้าตีลูกได้อย่างไร จะไม่ทิ้งรอยแผลเป็นบนใบหน้าหรอก รูเหนียนยังต้องพึ่งใบหน้านี้ เพื่อแต่งงานกับครอบครัวร่ำรวยอีก ครั้งที่แล้วเราวางยา อันเสี่ยวเซียวบอกให้เธอไปต่างประเทศ และอย่ากลับมาอีก ทำไมมันกลับมาตอนนี้ ถ้ามันไม่รู้เรื่องเหมือนแม่ของมัน ถ้าอย่างนั้นอย่าโทษฉันที่โหดร้าย หยุด หมาที่ดีต้องหลีกทาง อันเสี่ยวเซียวคุณก็กล้าหาญมากเช่นกัน พบฉันก็ไม่ทักทาย เช่นเดียวกับแม่ของคุณเลยไม่มีการสั่งสอนจริงๆ มีสิทธิ์อะไรมาพูดถึงแม่ฉัน ก็ไม่ใช่เด็กอีกแล้ว ในขณะที่ยังมีความสวยงามเหลืออยู่บ้างงามเหลืออยู่บ้าง หาสามีเถอะนะ ทุกคนเพียงต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ แต่งงานหรอขายตัวเลยดีกว่า ให้ฉันเดานะ ฉันแน่ใจว่าพ่อจะให้ฉันแต่งงานกับชายวัยกลางคน หัวล้านบ้าง หรือให้กับชายชราคนใด ฉันเห็นสิ่งดีๆเช่นนี้ ควรจะมีไว้สำหรับรูเซียว ฉันไม่ได้โชคดีขนาดนั้น อันเสี่ยวเซียวมีคนยอมแต่งงานก็โชคดีแล้ว เมืองนี้ใครไม่รู้ว่าคุณเป็นผู้หญิงยังไง นอกจากนี้ยังชอบคบกับผู้ชายหลายคน คุณมีแม่แต่แม่ไม่ได้สั่งสอนหรอ คุณกำลังพูดถึงตัวเองนะอันเสี่ยวเซียวคุณบ้าไปแล้ว พอแล้ว คนมากมายทำแบบนี้จะดีอะไร อันเสี่ยวเซียวลูกควรเชื่อฟัง ทำตามคำสั่งของพ่อ ยังมีหนทางในการดำรงชีวิต ยังคงเป็นลูกสาวคนโตของบริษัทอันซิ มีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่อย่างนั้นก็เป็นแค่หมาข้างถนน ไม่ได้ดีอะไร แค่หมาข้างถนนก็จะไม่ยอมให้พวกคุณแตะต้องได้ ปากแข็งทำอะไรไม่ได้หรอก การแต่งงานของลูกก็เป็นแบบนั้น บริษัทอันซิสร้างขึ้นด้วยมือของแม่ฉันเอง ยังมีหน้าเอาบริษัทมาข่มขู่ฉันอีกเหรอ ฉันจะเอามันกลับคืนมาแน่นอน